ซื้อสลากอ,อมสินพิเศษ2ปี4ล้านบาทการันตีถูกรางวัลทุกงวดรวมผลตอบแทน112,800บาทนะครับโดยรุ้นรางวัลอะไรบ้างถูกรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวสลักอมสินพิเศษ2ปีทั้งแบบใบสลักและแบบดิจิทัลน,นะครับของธนาคารอมสินรุ้นรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทกันในทุกๆเดือนตลอด24งวดด้วยกันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด เรียลการฝากตั้งแต่วันที่2เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทนะครับอายุสลาก2ปีสิทธิ์การถูกรางวัล24ครั้งหน่วยละ100บาทฝากครบ2ปีได้รับ0.9บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ0.45ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขาการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหากส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ2ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบีย้ยฝากขั้นต่ำนะครับ100บาทหรือ1หน่วยแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับรยรเวลาการจ่ายดอกเบีย้ยจ่ายดอกเบีย้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ2ปีโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่1ของเดือนนะครับยกเว้นเดือนมกราและก็วันที่30ธันวาคมนะครับและเดือนพฤษภาคมออกรางวัลวันที่สองพฤษภาคมนั่นเองแล้วก็จุดหยุดจะจําหน่ายในวันที่ออกรางวัลการรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เปบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลกักหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้นดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและก็เงินรางวัลด้วยนะครับ 3. รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน3คน 4. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เบัญชีคู่โอนได้เลยเงินรางวัลนะครับรางวัลที่1จํานวน1รางวัลรางวัลละ30ล้านบาทรางวัลที่2จํานวน1รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทรางวัลที่3จํานวน5รางวัลรางวัลละ1 0,000บาทรางวัลที่4จํานวน10รางวัลรางวัลละ3,000บาทรางวัลที่5จํานวน15รางวัลรางวัลละ1,000บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวจํานวน1รางวัลรางวัลละ800บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่1และรางวัลที่2เท่านั้นนะครับอย่ามีครั้งหนึ่งว่าตาดอกเบีย้ยครบอายุนะครับฝากครบ2ปีได้รับดอกเบีย้ย0.9บาทต่อนหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบีย้ยต่อปีคือ0.45เเตต่อปีเวลาถอนคืนจะได้รับนะครับ100บาท90สตางค์นั่นเองนะครับสามารถที่จะดูการออกรางวัลน,นะครับถ่ายทอดการออกรางวัลได้ นะครับในวันที่1ของเดือนโดยถ,ถ่ายทอดผ่านออนไลน์ line, นะครับตั้งแต่10น30นกนกทีถึง11นกานาทีนั่นเองนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปีซื้อ4ล้านบาทจะรับ40,000หน่วยนะครับ4 0 0ห0หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัล เลขท้าย4ตัวนะครับเลขละ800บาทจํานวน4หมายเลขด้วยกัน800คูณ4ก็3,200บาทต่อง,งวด3,200บาทต่อง,งวดคูณ24งวดก็76,800บาทนั่นเองนะครับครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท90สตางค์นะครับคูณ40,000หน่วยก็เท่ากับ4,36,000บาทนะครับถูรวนทุกงวดงวดละ3,200บาทคูณ24ก็76,800บาท 436,000บวก76,800บาทเป็น4 000, 1 000, 1ล้าน0บาทเฉพาะผลตอบแทน,นนะครับอัตราดอกเบี้ย36,000บาทบวกกับถูกรางวัล76,800บาทเป็น1,12,800บาทรับไปเลยนะครับก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปต่อไปกับ ตัวซื้อสลากออมสิพิเศษ2ปีจะได้ผลตอบแทนโดยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับฝากกดไลค์กดสับสไครปคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสมมีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทําความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับสแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติ๊กเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง